มูทิมนี่ ไปถามแม่กองอาสาตระเวนสิว่า จะเคลื่อนทัพเมื่อไหร่
หมู่ทีม ไม่ต้องมาถามเราหรอก เราได้ยินละ เราจะไม่เคลื่อนทัพไปไหน ขวางทัพไว้ตรงนี้ก่อน
ไอ้ขวางทัพเนี่ยมันมีโทษถึงกบฏนะขุนแสนศึก
ก็ใช่ หากขวางไม่มีเหตุสมควร
พ้นเทือกเขานี้ไปแล้วเนี่ย เราจะพบกำแพงของสาวดี เราค่อยรบแก้ตัว
เราขวางทัพอยู่ ผู้ใดจะเคลื่อนทัพไม่ได้
แน่ใจว่ามีเหตุสมควรแล้วหรือ
พันเทพ แจ้งออกขุนวิเศษทีเถอะ
ขอรับกับผม
ที่นี่แหล่งชุมนุมพล รอทัพมาบรรจบครบกระบวนเสียก่อน คำสั่งสมุหกลาโหม รู้ไว้ซะ
ขุนแสนศึก ไอ้ความจริงแล้วเนี่ย ฝีมือท่านกับเรา มิได้เหลื่อมล้ำกันนัก เป็นเพราะว่าวาสนา ขุนพลช่างตีดาบขาย ดินดีประจบเจ้านายเก่งเจ้านายเมตตา ถึงได้ครองตำแหน่งนี้ได้
<laughs> มิใช่โชคเพราะลิ้นดี หากแต่ว่าฝีมือพระคุณท่าน ดี และเป็นที่โปรดปราน และอีกอย่างหนึ่ง รบที่ไหน ชนะที่นั่น
แน่ใจนะ ว่ารบที่ไหนชนะที่นั่น คุณวิเศษ ก็ไอ้คราวที่เราจะประหารนะ รบแพ้หรือชนะล่ะ
นี่พวกท่าน ถ้าพวกท่านดูหมิ่นแม่ทัพค่ายคำ กูไม่ฆ่าอย่าหาว่าคน
เอาซะดีมั้ง
พันเทพ
ทุย รู้ว่าฝีมือเฉพาะตัวเนี่ย เสมอเหล่าทะลวงฟันไม่ได้ มันก็อ้างอย่างนี้แหละคนไทยทหารไทยไม่ฆ่ากัน
เฮ้ย มึงหยุดนะ มูพาด ขอทวนกู กูพูดไม่ได้ผิดหรอกไอ้ขัน ทหารไทยจะไม่ฆ่ากัน แต่อาจสั่งสอนให้หลาบจำได้ ไอ้ขัน มึงกับกู มาซ้อมดาบอวดทหารกันเถอะ ทหารทุกคน ฟังคำสั่งกู กูกับไอ้ขุนนั่นลง จะประลองฝีมือกัน ผู้ครองดาบเดโชอาญาสิทธิ์ ห้ามผู้ใดข้องเกี่ยว เป็นตายไม่ถือกัน ถอยไป
ทุกคนฟัง เป็นตายไม่ถือกัน อโหสิกัน เฮ้ยเอาไป
ไอ้บุญส่งดาบให้กู
รับดาบ
นี่เหรอ นักรบเอกจอมทะลวงฟัน คนมือเปล่าก็ไม่ละเว้น
มึงมันไม่ใช่คน กูละเว้นเฉพาะคน ไอ้เสมา กูถามมึงจริงๆนะ แม่หญิงเรไรเสียตัวให้กับมึงแล้วใช่ไหม
ไอ้คัน ห้ามเอาแม่หญิงมาเกี่ยว ยกย่องแม่หญิงไว้มั่งสิ เพราะมึงจะแต่งงานกับเขาไม่ใช่เหรอ ฮะ
ใช่ไอ้ไสมา แม่หญิงเรไรเกิดมาเป็นเมียกูคนเดียว ไม่ใช่ไพร่อย่างมึง
โอ้ย มึงจำไว้ไอ้คัน เรไรจะมีผัวเพียงคนเดียว กู ไม่ใช่มึง มา
แผลนี้ เพราะมึงดูหมิ่นหลวงพ่อของกู แผลนี้เพื่อแม่หญิงที่กูรัก
ไอ้มา
หยุดวิวาทกันเดี๋ยวนี้
เราประลองฝีมือกันเล่นขอรับ
พระเจ้าอยู่หัว มีพระกระแสรับสั่ง ให้เคลื่อนทุกทัพเอาเหยียบหงสาวดีบัดนี้
แสนศึกขุนณรงค์ จับมือกันซะ ร่วมรบเพื่ออยุธยาจะได้ชัยชนะ
ไป
หาทุกคน ตามออกรบร่างไป
พวกมึงด้วย ตามกูมาไป